Let's go ไป เราขึ้นเครื่องบินไปดีกว่า อ่าแล้วครับทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Far Cry ห้า part ที่ ห้า แล้วนะครับผมหลังจากที่เราห่างหายไปประมาณ สิบ กว่าวันวันนี้เราได้กลับมาเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับผม ก่อนจะไปรับชมคลิปฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยครับ ไปเราไปลุยกันเลย
Kid, you all right?
ไอ้ตัวนี้เป็นฐานทัพมันหรือเปล่าเนี่ย
Happened. The fella that saved you was Pastor Jerome, local man of God over in Falls End.
ชิบหายแล้วเราจะเข้าไปยังไงเนี่ย
Took it over. Jerome is the key to building the
เยอะแน่เลยอ่ะพวกมันอ่ะ ฐานใหญ่อย่างเงี้ย
I'd hightail it to Falls End and give him some help.
เราไหวหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวจะลองย่องๆเข้าไปนะครับทุกคน ผมไม่แน่เอ้ยชิบหายแล้วปืนลั่น บรรลัยแล้วเราทีนี้ โอ้โหเต็มเลย แย่แล้วทีนี้มันกดส่งสัญญาณแล้วทีนี้ ไม่ได้แล้วทีนี้เรา โอ้โหหมาเราเปิดไปแล้วหมาเราเปิดแล้ว เราก็ต้องตามดิครับจังหวะนี้ โอ้โหเล็งยากมากเลยทุกคนไม่มี scope เฮ้ยหมาเรา down ชิบหายแล้วโอ้โหมี sniper ด้วย ไม่ไหวไม่ไหว ทุกคนไม่ไหวโอ้โห โอ้โหมี sniper ด้วยทุกคน เดี๋ยวตั้งหลักก่อนแป๊บนึงตั้งหลักก่อน ชิบหายแล้วหมาเรา down เดี๋ยวรอเลือดรีก่อนสักครู่ โอ้โหมันชาร์จมาแล้ว ลูกกระสุนหมดอีกโอ้โหกำแล้วเราไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย คิดว่าแต่แบบจะไหวไงโอ้โหมี sniper ข้างบนนี่จบเลยทุกคน มี sniper เล็งอยู่ข้างบนอยู่นะ โอ้โหยิงที เดี๋ยวช่วยมาแล้วก่อน โอ้โหยิง ไม่รอดทุกคน ผมว่าไม่รอด <laughs> ไม่ไหว เราต้องตั้งหลักก่อนแหละ อาวุธเราก็เสียเปรียบมันอยู่นะ เราไม่พร้อมอะไรเลย เราก็คิดว่าแต่แบบมันจะ easy เหมือนที่ผ่านมาไง โอ้โหหมาเราโดนอีกแล้ว โอ้โห sniper มัน เฮ้ยชาร์จแล้วมันชาร์จแล้วมันชาร์จแล้ว ไหวไหมได้อยู่ได้อยู่ทุกคน อืมถีบแม่งเลย ได้อยู่นะได้อยู่นะ โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อยทุกคน ไม่ไหว โอเคเดี๋ยวเราต้องไปตั้งหลักก่อนทุกคนไม่ไหวอย่างนี้ไม่ไหว เอาละทุกคนจากประสบการณ์เมื่อกี้นี้ก็คือปืนเราไม่มีสโคปนะทุกคน เดี๋ยวเรา อัปเกรดปืนสักนิดเนาะ เราต้องมีสโคปละไม่ไหวอ่ะมันยิงระยะไกลไม่ได้ทุกคน เอาอันไหนดี อันนี้ราคาพันสอง พันสองห้าสิบอันนี้ก็น่าจะโอเคเนาะน่าจะซูมได้ไกลอยู่นะโอเคจัดเลยแล้วกัน ไปไหนลองดูหน่อยสิ โอเคได้อยู่ได้อยู่อย่างนี้แหละ เจ๋วเลย ต่อไปก็เออเราอยากได้ กล่องพยาบาลตังเราไม่พอเราต้อง ปัญหาแล้วทีนี้ ตังไม่พอซื้อกล่องพยาบาลทุกคน <laughs> ไม่ได้แล้วเราต้องไปหาตังก่อนนะครับผมตอนนี้ ขาดแคลนมากครับหายากมากทุกคน ตอนนี้เจอศัตรูก็ยิงหมดอะ ต้องการเงินมากๆ เดี๋ยวผมขอฟาร์มเงินหาเงินสักครู่ก่อนนะครับผม ถ้าเราไม่มีเงินเราก็ ไม่สามารถไปต่อสู้อะไรกับพวกมันได้นะ เพราะว่าอุปกรณ์ เอ่อเขาเรียกอะไรนะอุปกรณ์ในการต่อสู้เรามัน มันยังกระจอกเกินไปอะทุกคน ชุดเกราะเราก็ไม่มี กล่องพยาบาลเราก็ไม่มีเอาง่ายๆเราไม่มีอะไรเลย <laughs> ไป ตอนนี้ระหว่างนี้ก็ ขอหาเงินรัวๆกันนะครับทุกคน ผมไม่แน่ใจว่ามันทำ quest อะไรที่แบบมันจะได้เงินเยอะ เดี๋ยวลองไปเรื่อยๆก็ได้ เลี้ยวซ้ายนี้ก็ถึงฐานของพวกมันแล้วทุกคน เอาไงดีเรา ขับรถลุยไปเลยก็ได้ อย่าไปกลัวมัน มันจะเก่งสักแค่ไหน เปิดก่อนได้เปรียบครับ โอ้โหเยอะแยะเลย เฮ้ยกดสัญญาณอีกแล้ว ชิบหายแล้วมันเรียกกำลังเสริม เราต้องเตรียมรับมือให้ได้แล้ว โอ้โหเล่นระเบิดได้เหรอ โหมันเล่นของหนักเลยทุกคน ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน ชุดเกราะเราก็ไม่มี เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด โห เอาเรื่องอยู่นะ หลบก่อนหลบก่อน โหมาแต่ไหนกันเนี่ย อุ้ย ตกใจหมด <laughs> หมดยังหมดยังเฮ้ยมันวิ่งชาร์จวิ่งชาร์จ มาดิมาดิ มาดิมาดิ ระหว่างนี้ก็เก็บกระสุนไปด้วยนะทุกคน ลูกกระสุนหมดพอดี ยังไม่หมดอีก ข้างหน้าข้างหน้า เฮ้ยเราจะเปลี่ยนเปลี่ยนปืนทำไมเนี่ยปืนเราเพิ่งอัปเกรดมาด้วย โอเคเราเพิ่งติดสโคปมา เสียดายพันกว่าบาททุกคน ยิ่งแต่เงินหายากอยู่ อยู่ไหนเนี่ย อ๋อข้างบนข้างบน เล็งอะไรหรอเล็งอะไรหรอเรียบร้อยทุกคน เสร็จสิ้นภารกิจ ตอนนี้เราก็สามารถยึดค่ายกลับมาคืนได้แล้วนะครับทุกคน ระหว่างนี้เราก็ตามยึดค่ายก่อนนะ โอเค ไปเดี๋ยวเราไปภารกิจต่อไปเลยดีกว่า เลี้ยวขวาเฮ้ย มันมาทำอะไรอยู่ตรงเนี้ยชนเลย มีตัวเดียวเหรอ เฮ้ยกำลังเสริมมา พวกมันมาพอดีเลย เอาดิเอาดิก็เอาดิ ก็เอาดิครับ เอาดิครับก็เอาดิครับ กลัวไม่ตายยิงซ้ำเลย <laughs> ในซากกวางอันนี้ลูกซองโอเคลูกซองไม่เอาไม่ยิงได้เลยยากแกเอ้ย โอ้โหลูกซองอืมต่อยเลย ต่อยต่อยลูกซองอ๋อ เกือบตายทุกคน <laughs> โอ้โหแรงมาก มาอีกแล้ว เอาลูกกระสุนหมด รอแป๊บ รอกูแป๊บ มึงรอกูแป๊บ เฮ้ยขับรถอะไรของมันเนี่ยรอแป๊บ ชาวบ้าน ไหนท้ายรถมีอะไร จะอี โอ้มี ของแค่นี้เอง มันน่าจะมีปืนดีๆให้เราสักสักนิดนะ ผมว่ามันมีปืนดีๆให้เราเก็บใช้ดีจะดีมากเลย เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อ เงินมันหายากเกมนี้ กว่าจะได้มาแต่ละบาท มาอีกละกำลังเสริมมันเนี่ย ผ่านมาดีจังเลยนะพวกมึงเนี่ย เรียบร้อยทุกคนระยะไกลเลยเป็นไง เจอปืนสั้นระยะไกล ไปเราไปไหนดี ขับรถมันนี่แหละทุกคน แอบเนียนแอบเนียนแต่ก็ไม่เนียนนะจริงๆ ไม่เคยเนียนเลย ไปตามเส้นทาง ตอนนี้ก็เฮ้ยชิบหายขับรถชนชาวบ้านโอ้โหเรา ขอโทษ ไม่ไปจอดทำไมอีกเนี่ย มันต้องทำอะไรไม่ดีเป็นไรเนี่ยเลย หมดตี้ข้างหลังมีอีก ข้างหลังข้างหลัง ยิงระยะไกลเลย ได้ไหมได้ไหม โหมันก็ไม่ยอมเราด้วย เรียบร้อยหมดแล้วทุกคน ได้เวลาเขารูทตายแล้วก็เอาไปไม่ได้ขอซะนะ <laughs> โอเค ก็ยังน้อยอยู่ดีอะทุกคนกระตังอะ โหหายากเหลือเกิน เนี่ยรวมๆได้แค่ เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดบาทอะเมื่อกี้เนี่ย โหน้อยมาก เราต้องขยันทำ quest ทำอะไรละผมว่า อย่างนี้มัน หายากมาก โอเค ข้างหน้าเรานี่แหละ เอาลุย เดี๋ยวผมขอทำ quest แบบไวๆเลยนะทุกคน จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา โอเคเหลือตัวพ่นไฟ ตัวปืนไฟนะทุกคนอันตรายมากเลยนะแรงเหมือนกันนะเนี่ย ไม่เหลืออีกหนึ่งตัวเล็ดลอดมาได้ไงเนี่ยโอเคน่าจะหมดละทุกคน ถึงเวลาอันควรที่เราจะ ระเบิดมันทิ้งซะ เรียบร้อยทุกคน เสร็จสิ้นไปอีกหนึ่งภารกิจ โอเคทุกคนข้างหน้าก็มีค่ายมันอยู่นะ จอดเลยจอดเลย คันนี้ขับได้ไหมโอ้ขับได้โหรถคันนี้เท่มากเลยทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ จัดการมันก่อนนะ เก็บเงียบก็ได้มั้ง ต่อยลูกกระเดือกเลย เรียบร้อย ตัวเดียวเหรอ โอ้โหน้อยจัง รถไถขับได้ไหมเนี่ยโอ้ได้ขับรถไถก็ได้อันนี้อันนี้เข้าไม่ได้ โอเคครับทุกคนก่อนที่เราจะไป เราต้อง ทำลาย ไออันนี้มันก่อนนะเขาเรียกอะไร แท้งอะไรของมันเนี่ยแหละระเบิดมันทิ้งไปโอเคเรียบร้อย ไปทีนี้เราได้รถใหม่ใช้อะไรกว่าเดิมนะทุกคน แรงก็บอกคันนี้ต้องลอง ไปไหนดูซิ เออเราไปไหนดี ภารกิจข้างหน้านี่แหละใกล้ดี ตอนนี้ก็ ขอทำภารกิจ เก็บเงินก่อนนะทุกคน เราขาดแคลนมากเลยเงินเราไม่ค่อยมีอ่ะมันหายากมาก ตายไหมโอเค เหลืออีกหนึ่งตัวอยู่ไหนอ่ะ วิ่งไปไหนหลังต้นไม้อ่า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 เรียบร้อยไป โอเคเลี้ยวซ้ายนี่ก็ถึงละ ขับลุยเลยแล้วกัน อย่าไปกลัวมัน ชนเลยโอ้โหไม่โดนใครเลย บังอาจหลบกูเหรอ มาแบบไวๆเลยทุกคน เราต้องรีบแล้วอ่ะหยิบปืนขึ้นมาช่วยกันยิงเร็ว มาช่วยแล้ว มันกดสัญญาณดีแล้ว เฮ้ยตัวปืนไฟมาอีกแล้วโอ้โหเฮ้ยชิบหายแล้วมันเผารถเรา โอ้โห รถเพิ่งได้มาวันเดียวยังไม่พอวันเลยด้วยซ้ำขับโอ้โห เพิ่งได้ขับเนี่ย ชิบหายแล้วมัน เผารถเราทิ้ง แขนกูแขนกูแขน อย่างรอกูแป๊บกูแขนกูแขน กูแขนกูแขน แล้วมันตายยากด้วยนะทุกคน เหมือนมันใส่เกราะหรือเปล่า ยิงกว่าจะตายอ่ะ เคมันดาวแล้วเฮ้ยไอ้นี่มาไง โห เผลอไม่ได้ทุกคนมาอีกแล้ว ซ้ำซ้ำซ้ำ เฮ้ยมาชุบกันชุบกัน เรียบร้อย บังอาจมาเผารถกู เสียดายมากเลยทุกคน เฮ้ยด้านข้างด้านข้าง เสียดายรถมากเลยทุกคนเพิ่งได้มาเอง ยังไม่หมดอีก โอเคเรียบร้อย เสร็จสิ้นไปอีกหนึ่งภารกิจ โอเคตอนนี้เราก็ยึดฐานได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว กว่าจะได้แต่ละฐานนะทุกคน บางฐานก็ยากบางฐานก็ง่ายนะทุกคน ก่อนที่เราจะไปแล้วก็อย่าลืมที่จะทำลายมันทิ้งซะ ฮ่าฮ่าฮ่าเรียบร้อยเหลือแต่ซาก ไป เสียงเครื่องบินเฮ้ยข้างบนนั้นเป็นเครื่องบินใครอะ เครื่องบินพวกมันเหรอเฮ้ยกระสุนกระสุนข้างบนเนี่ย ปืนนี้นี่สกิดสักหน่อย เฮ้ยมาไหม เอาละทุกคนกลับมาเว้ยกลับมา เฮ้ยมันมาว่ะ ได้เลยได้เลยได้เลย มันลงไหมมันลงไหมรอดูทุกคนเดี๋ยวเราจะขโมยฮอฮอมานะถ้ามันลงจอดนะแต่ผมว่ามันไม่น่าลงจอดนะทุกคนโอ้โหชิบหายแล้วแม่งมีปืนกลด้วย ชิบหายแล้วฮอลี เฮลิคอปเตอร์ติดปืน โอ้โห ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน เล็งคนขับนะทุกคน โอเคระเบิดเรียบร้อย เหลือแต่ซากอะ <laughs> โอเคมีอะไรให้เราฟาร์มบ้างโอเคเก็บไม่ได้อะเราไม่มีปืนอะไรเลยโอเคช่างมัน ในเวลา loot เอาละครับทุกคนสำหรับ Far Cry part ที่ ห้า ผมขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนะครับแล้วเจอกัน part หน้าบ๊ายบาย